สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม FreeJack นะครับ นี่ก็จะมาสอนวิธีผสมการ์ด ต้องเข้าไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ แล้วให้กดมาที่สาม แล้วก็ใส่การ์ดแบบ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็รอ แล้วก็ถามโอกาสใบนี้ก็คือได้แค่บวกสอง โอกาสต่อไป ได้บวกสี่ครับ อ่าผมก็จะเอาโอกาสต่อไปแล้ว ครับมันมันลุ้นครับอ่าแบบมันต้องได้ อ้าวครับ ติดครับพี่น้องแคป มันก็จะบอกโอกาสแบบนี้หรือว่าโอกาสต่อไป เออผมอ่ะ เพื่อคุณผู้ชมผมจะลองดูครับ ว่าผมถือว่ายากมากนะครับ ถ้าไม่แน่จริงนี่มันจะอยู่ไม่ได้ครับ โอ้ โอ้อายาสาเดย เสียเสียฟรี นี่ผมจะแค่บอกสีนะครับ โอเคครับ เทคนิคไม่มีนะใส่ใส่ไม่แค่นั้นแหละ โอเคครับ ผสมไปเรื่อย อ่า อะไรครับโอกาสติดสีไม่งยากนะครับ อืม อืมต้องใช้แจงด้วยนะ ครับ เยโดไปแล้วอ้าว เฮ้ยกูน่าจะเอารอบแรกว่ะ เอา แพทมาไป ไม่เอา จะไม่ฮาร์ดบีท นี่แล้วอ้าว go โอ้บวกสอง เฮ้ ใจดีๆไว้ ง่ายดูแลหัวใจเธอเอา เค เอส เค ได้แล้วครับ เอาแม่งเลยไม่อยากเสี่ยงโอเค ก็เจอมานี้ครับ อ่ะกูจะลองอีก นี่กูทำเล่นนะครับ นี่กูอะไรไม่สุดเลย ไปแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ เออต่อไปก็จะเป็นวิธีการแต่งห้องนะครับ แรกเราต้องมาที่นี่มั้ง เออมาที่นี่ครับ เนี่ยห้องผมก็แต่งไว้สวยงามสีเขียวครับอันนี้ซื้อถ้าถูกร้อยแจ็คครับ แล้วแต่ตามสไตล์ได้เลย เอออย่างเช่นผมครับนี่ครับ ผมสีเขียวทันทีครับ สวยงามครับสวยงาม เราซื้อของชิ้นหนึ่งมาใส่ดูนะ จะซื้อเอ่อ ไอ้ยาจะซื้อเตียงเราต้องใช้ คลาสนะ เยอะ เตียงอะเตียง นี่ครับเตียง มีแจกให้กูเลย หาเลยแบบเป็นสีเขียวนะ สีเขียวแม่งไม่แปลงร่างเลยอะไรมาสิ อยากได้เหี้ย นี่นี่นี่